สวัสดีครับผม ผม เจ JS8 Racing ครับ อันนี้เอา Toyota Vios Turbo มาแข่งครับ อันนี้เกียร์สำรองแต่พื้น run แรก สิบสอง ต้นต้นๆ พอ run ที่ สอง เพลาขาด พอแก้ไขเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็ตามสภาพอากาศเลยพี่
ฝนตก
ฝนตกครับรออยู่อยากวิ่งมาก
ครับ
ๆ เลย อยากเห็นเวลาเวลาของคันนี้ที่ดีที่สุด
อ่าภายในทำอะไรบ้างครับ
ภายในก็บอกเคอร์กี้คู่หนึ่งคมครบแผงประตูคู่หน้าครบครับ
ครับ
มีจอ FuelTech ทำเทอร์โบกับเครื่องโตโยต้าเนาะตอนเล่นแรก ๆ ก็ก็หมดไปหลายตัวอยู่นะหลัก ๆ เลยปั๊มน้ำมันเครื่องครับพี่ ปั๊มน้ำมันเครื่องโตโยต้าค่อนข้างอ่อนแอครับ บางนิดเดียวครับพี่
step มันไปได้มากกว่านี้ไหม
อ่าเอาเล้งปลอดภัยก็อยู่ประมาณ หกร้อย ม้ากลางๆ แต่ว่าตอนเนี้ยต้องไล่ให้ลงพื้นก่อนครับพี่ ถ้าเราไปเพิ่มเลยก็ล้นก็เลยต้องไล่แรงม้าน้อยๆไปก่อนครับพี่
ไป
เครื่องยนต์ modify ทั้งตัวครับ ลูก ก้าน แคม สปริงวาล์วชุดบนครับ
ครับ
หัวฉีดเป็น Bosch Motorsport ครับ พันหกร้อยซีซีน้ำติ๊กวาโบ
ครับผม
สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรครับ เทอร์โบเป็น เอฟ ห้า Modify ครับ boost สองบาร์ห้าจูนไว้ ห้าร้อย ม้าต้นๆครับ แรงบิด หกร้อย ครับผม กล่องเป็น FuelTech
วันนี้เวลาดีสุดเท่าไหร่
สิบสอง สองครับดีสุดแล้วนะ
เคยทำเวลาดีสุดเท่าไหร่เครื่องตัว
เครื่องตัวนี้เคยวิ่งยางนิ้วไว้ สิบเอ็ด หนึ่ง ครับ น้ำหนักตันร้อยครับ ท่อท้ายแอร์เย็นครับผม ตามกติกาตลอดเลยพี่ อันนี้เป็น อี แปดห้า อยู่ครับ อยากลองแอลกอฮอล์อยู่ มันไม่มีงานให้วิ่ง
เครื่องทำขนาดนี้ของ VIOS เนี่ยเราจะต้องเซ็ตช่วงล่างเซ็ตอะไรยังไงได้ไหม
ทุกอย่างเป็นยูนิเทนหมดเลย เพื่อแรงบิดที่สูงขึ้นครับแท่นเครื่องปีกนกกระชับ เวลาต่อเกียร์เวลาออกโตได้ไม่โยกเนี่ยครับ
ครับ
ที่อู่ทำเองหมดเลยครับพี่ อยู่หาดไทยราชมีนบุรีครับ Facebook หรือว่าเพจ JS8 Racing เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า ครับ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ แปด ครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ